แม่ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมตั้งใจนัก เรี่ยวแรงรักแม่ใช้เพื่อใฝ่ฝัน อีกสาวไหมด้วยมือซื่อสัตย์นั้น ทั้งทอมันละเมียดละไมใช้เวลา สื่อวิญญาณผ่านมือสู่เส้นไหม ถักเส้นใยแต่ละเส้นเป็นเนื้อผ้า ตีนที่ใช้กระตุกกี่คือชีวา มือที่คว้ากระสวยวาดคือชีวิต ผ้าขาวม้าผืนใหม่แม่ให้ลูก รักพันผูกเส้นใยไหมวิจิตร ใยไหมโยงใจแม่เนรมิตไหมอุทิศแม่ก็ทอต่อตำนาน ลูกก็ถือผ้าทอที่แม่ให้เป็นเยื่อใยไหมและแม่ที่กล้าหาญ ผ้าทั้งผืนมีชีวิต จิตวิญญาณ ถักประสานสอดสร้างอย่างแยบยล มือน้อยๆของแม่ดูแค่นี้ เคยเคี่ยนตีลูกบ้างในบางหน แต่มือเดียวกันนี้แหละสู้ทนประคองลูกให้พ้นพยันตราย และมือนี้ที่บันดาลงานชีวิต ไม่เคยคิดค่าแรงแข่งซื้อขายยังถักทอทรมายังท้าทายยังมั่นหมายผ้าไหมผืนใหม่มา และยังสอนลูกสาว เจ้าสีเรือนอยู่เป็นเพื่อนแม่ทอปรารถนา เพื่อสืบทอดแรงงานการเวลา ก่อนมือแม่จะอ่อนล้า ต้องลาพัก และสอนเจ้าลูกชายให้ทรนง รักแม่ก็ขอจงทำงานหนัก ด้วยละเอียดอ่อนในเยื่อใยรักพลีชีวิตเพื่อถักและทอไทย สักวันหนึ่ง ถึงไม่มีชีวิตแม่ ลูกที่แท้ก็ยังทอสืบต่อได้ แม่ก็ทอลูกก็ทอต่อเส้นใย ผ้าชีวิตผืนใหม่ จะต้องงาม